สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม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  <laughs> ก็เกมนี้นี่ก็เป็นเกมอินดี้แนวสยองขวัญนะเขาบอกว่านี่มันสยองขวัญนะดูจากสภาพเดี๋ยวมีกวางตัวหนึ่งแล้วก็มีรถกระบะสีแดงนะเกมชื่อว่า Hunting ซึ่งเขาบอกว่า เราเนี่ยจะไปล่ากวางนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปล่ากวางมัน สนุกไหมไปยิงเขาเนาะแต่ว่าเราก็มาดูกันดีกว่าว่า เกมมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่านี่เป็นเกมเพื่อความบันเทิงแบบสยองขวัญพร้อมแล้วขวาหันตามข้าพเจ้ามาไปโก เขาบอกเกมมันไม่ยาวมากนะอุ๊ยนี่โผล่มาเราถือปืนไรเฟิล sniper นี่ แล้วลงได้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้เป็นทางลาดเอียงแต่ลงไม่ได้ เราก็คือโอ้กระตุกกระตุก เรานั่งรถกระบะมาเพื่อมาล่ากวางตัวหนึ่ง ทางนี้หรือเปล่านะโล่งๆเราไปทางที่โล่งๆแหละ โอ้นั่นไงกวางที่ขวาเล็งซูมได้เฮ้ยมันหลบไปแล้วอ่ะมันรู้งาน นั่นไงเจ้ากวางโอ้มันเดินอยู่ตรงนั้นนะ โป้ง เล่นไปตามเกมนะชีวิตจริงไม่ไปยิงใครอย่างนี้หรอกนะ กด E เพื่อ เก็บเจ้ากวางนี้นี่เราอุ้มกวางมานะ แล้วก็เอากวางมาวางบนรถอย่างนี้หรือเปล่ากดชิปวิ่งได้นะ นี่ไงเราได้กวางมาตัวหนึ่งแล้วคือเราไปทำอะไรเราไปกินหรอ ถ้าไปกินไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามายิงเพื่อความบันเทิงแบบเอาไปแบบเป็น หัวกวางในห้องนั่งเล่นเงี้ยก็ไม่ work นะแต่ถ้าแบบ ฉันเป็น นักล่าสัตว์ยิงกวางมาแบบมากินเงี้ยก็โอเคนะ พอได้นะใช้คำว่าพอได้คือการล่าเพื่อมากินเนี่ยถือว่าไม่เลวนักแต่ว่าการล่าเพื่อความบันเทิงเนี่ยถือว่าไม่ได้นะไม่ work จะเป็นหมูหมากะไก่อะไรก็ตามนะ ได้ยินเสียงกุ๊ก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 แต่ไม่รู้ว่ามันจากไหนนะ มันจะมีตัวอะไรดีโผล่มาจะเอ๋แล้วปะไม่มีนะสุดเขตการเล่น งั้นเราไปทางนั้นกันซ้ายไปนะ ได้ยินเสียงทางซ้ายดังแช็กแช็กแช็กปะ ตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วนี่นา แต่ได้ยินเสียงทางซ้ายนะ เอาเสียงหายไปแล้ว หรือมันไกลไป เหมือนมีอ้าวนี่ไงกวางเจ้ากวางเสร็จตุโป้ง เคยเห็นในแบบว่า อีกเกมหนึ่งนะที่แบบเป็นเกมล่ากวางอ่ะเขาจะมีหมาด้วยนะแบบเอาไว้ช่วยดมกลิ่นไงล่ะ ไม่มีเจ้ากวางอยู่แถวนี้เราแล้วหรอเราจะต้องใช้ deer call นะกด Q deer call มันเป็นเสียงแบบอู้อะไรอย่างเงี้ยแบบไว้เรียกกวางนะ เนี่ย เอาไว้หลอกกวางนะให้มันนึกว่าเป็นพวกเดียวกัน มันเป็นแบบเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างมัน ทำแล้วก็มีเสียงเงี้ยนะ นี่ไงทางขวาได้ยินเสียงแล้ว นั่นไงล่ะ เพราะมันหลบมันรู้งาน headshot โป้ง headshot ครับ เจ้ากวาง แต่ของจริงเนี่ยถ้าเรายิงโป้งหนึ่งนะ ในเกมนั้นอ่ะมันจะหายไปเลยนะมันจะ แบบเหมือนหนีออกไปจากพื้นที่โซนนั้นเลยเราต้องไปเดินหาไกลมาก อู้นี่เรายิงไปทั้ง3-4 ตัวแล้วนะแล้วโอ้ เราจะยิงไปทำไมเยอะแยะวะ อ่ะแต่เขาให้ยิงเราก็ยิงต่อไปนะ เจ้ากวางเราไม่ได้มีความอาฆาตอะไรนะ เนื้อกวางอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่เคยกิน กินแต่เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ แล้วไม่กินเครื่องในด้วย นั่นไงเจ้ากวาง เห็นแล้วนะเห็นสีน้ำตาลแวบๆนี่ไงเจ้ากวางปู้อะ เราต้อง reload ไหมไม่มีนะเราไม่ต้อง reload นี่ฆ่าไป5 ตัวแล้วเนี่ย จริงนะคือถ้าเรา เสียงอะไรวะ มันไม่ใช่เสียงกวาง โอ้เสียงบอกเสียงคนนี่นะ เขาบอกว่า someone help ใครก็ได้ช่วยด้วย ไหนวะ หลอกแน่เลยมันต้องเป็นแบบกวางพูดได้อันนี้เดาเอามั่วๆเหมือนแบบเสือสมิงอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย แก เฮ้ย ขวาเข้า เออ
<laughs>
จะไปล่าอีกสักทีไหมล่ะ แน่นอน ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันจะต้อง ไปเลี้ยงลูกสาวของฉันไงล่ะ แล้วฉันก็ เก่งแค่การล่าอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ฉันไม่รู้จะไปทำหน้าที่อาชีพอื่นอะไรยังไงอะ อย่างนั้นหรือ เฮ้ยเนื้อเรื่องมันต่อกันหรือเปล่าเนี่ยมันดูมันเหมือนมืดแล้วนะ แล้วคือยังไงอะไอตัวนั้นมันแบบมันเป็นปีศาจล่าคนหนอ แล้วนี่คือเราตายแล้วหรือเราไม่ตายก็ไม่รู้เนาะ เสียงอยู่ทางขวานะนี่ไง ปุ้ง เอ๊ะแล้วกวางเรามันหายไปแล้วนะ ใช่ไหม หรือมันยังอยู่วะเดี๋ยวดูก่อน มันหายหมดแล้วกด F เพื่อเปิด flashlight วู้ เสียงทางขวานะ ขวาไหนวะมันใกล้มากเลยนี่ไง เจ้ากวางนี่แน่ เราไม่ได้มีเรื่องที่แบบว่าบาดหมางอะไรกันนะแต่ว่า ฉันต้อง เลี้ยงลูกสาวนะ เสียงมันอยู่ทางขวานะ หรือข้างหน้าวะไม่แน่ใจนี่ไงเห็นแล้ว ปุ๊อะ นี่ก็เล่นเกมยิงไม่เก่งนะคือแบบ เล่นแบบเคาน์เตอร์เงี้ยเล่นได้ขำๆ พอเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ถ้าบอกว่าให้แบบตั้งใจเล่นเก่งมากๆทำไม่ได้นะมันแบบ เล่นแล้วปวดหัวไง เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงที่มันร้องเฮลแบบมันไม่ใช่คนนะ มันเป็นเสียงของเราที่เรากดเรียกกวางตอนแรกมันยังเป็นเสียงแบบโอ้ เรียกกวางอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทำไมกวางมันขยับได้ล่ะนาย ไม่นายตายแล้วนายตายแล้วนายวางลงไป เนี่ยเสียงเรียกกวางเรากลายเป็นเสียงเฮล ไม่ใช่เด้ เนี่ย เฮ้ยกวางอย่าขยับได้ป่ะ รีบไปวางเลยอย่าขยับอย่าขยับนายอย่าขยับ เอ้ย ทำไมกลายเป็นคนน่ะ จะไปล่าอีกไหมล่ะ หรือว่าเราเป็นพวกโรคจิตวะ เรามาล่าคนหรือเปล่าจริงๆเราไม่ได้ล่ากวางที่เราเห็นเป็นกวางแต่จริงๆเป็นคนแบบมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันน่ะ ต้องเอามันไปเลี้ยงพระเจ้าต่างหากล่ะจริงด้วยเราต้องเป็นคนโรคจิตแน่เลย อะไรอ่ะ เราจ้องมองไปบนท้องฟ้า เหมือนเป็นลูกตา อะไรอ่ะ ยิงได้ป่ะ ยิงไม่ได้ เอ้าแล้วออกจากเกมเฉยเลยอ่ะ <laughs> มันต้องเป็นอาการแบบ กึ่งกึ่งหลอนๆแน่เลยแบบว่าตัวเราที่เป็น นักล่ากวางนะคือแบบ อาจจะ ล่าคนด้วยแบบว่า ด้วยความแบบเป็นลัทธิหรือเป็นความเชื่ออะไรบางอย่างว่าแบบเอ้ยเราต้องเอาไป บูชายัญหรืออะไรเงี้ยเขาใช้คำว่าให้พระเจ้านะ ก็ไม่แน่ใจ ก็จบไปแบบหลอนๆนะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ ลาก่อยนะ